แต่จะออกฤทธิ์ได้ 15 วัน ตาเนี่ย ทำการสกัดเพิ่ม ภาษาทางแพทย์เขาบอกว่า slow release นี่คือ Artinox rapid release หลั่งเร็ว ออกเร็ว จัดการเร็ว จริงๆผมอยากจะใช้ว่า immediate release ทันที กินเข้าไปทันที แล้วก็ทำการวิธีการสกัด ซึ่งไม่บอกหรอก ว่าทำยังไงนะครับ แล้วจะเกิดการออกฤทธิ์ที่เร็วมาก เกิดจากความรู้ที่เราท่องเน็ต แล้วก็ดีใจมาก ที่บอกว่าปัญหาของตาเนี่ยเกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ ความเสื่อมทั้งหลายแหล่ก็เกิดจากการที่มีสาร ทำให้เกิดอาการอักเสบในร่างกายมากเกินไป อยู่ในตาก็เช่นกัน มันเกิด pro-inflammatory cytokine มาก ซึ่งทำให้เกิดอาการอักเสบทำให้เกิดการเสื่อมในตามาก อย่างเช่น วุ้นในตาเสื่อม ต้อหิน ต้อกระจก ม่านตาอักเสบ จอประสาทตาเสื่อม แล้วก็อื่นๆเนี่ยนะ มันเกิดขึ้นจากการที่มี สาร หลั่งมากเกินไปนะครับ คือ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 แล้วก็ TNF alpha แล้ว interferon gamma ผมไม่ได้พูดเอง นี่คือข้อมูลที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะป้องกันอาการเสื่อมเหล่านี้ทำยังไงครับ ควักดวงตาออกมาล้าง หรือยังไงฉีดยาเข้าไปในดวงตา ไม่เลย เรากินเข้าไปปรับกระแสเลือดของเราให้มันหลั่งสารเหล่านี้ลดลงมาก็แค่นั้นเอง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็หลักการเดียวกันก็ดูแลเข่าอ่ะ อย่างถึงบอกอ่ะ ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์นี้ เราจะได้ทั้งเข่าและขา นะโอเค ต่อไป ดูภาวะในวุ้นในตาเสื่อมนะครับ แจ็คเพิ่งทำออกมา เกิดขึ้นเนื่องเป็นสารใสคล้ายเจลบรรจุภายในลูกตาส่วนหลังนะครับทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้แสงผ่านไอ้เจลตรงนี้ ทีนี้ บางทีมีภาวะอะไรก็ตามเนี่ยทำให้ วุ้นในตาเนี่ยขุ่นไป เราก็รู้สึกเหมือนเห็นเงาลอยไปลอยมา รูปร่างแปลกแตกต่างกันไปแล้วแต่ใครจะจินตนาการ บางทีเขาก็เพลินดีเห็นรูปผู้หญิงโป๊ะๆลอยผ่านไป เขาว่าผมไม่เคยเห็นนะเพราะผมยังไม่เป็น ผมยังหนุ่มอยู่ แล้วบางทีก็ใช้จุดลูกน้ำเป็นวงกลมเป็นเส้นรู้สึกสังเกตนะฮะ แล้วก็อย่างเช่น อย่างเงี้ย แล้วบางทีก็มีแสงแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ ไฟแลบจากข้างๆเป็นแสงขาว อันนี้คือเกิดจากภาวะในตาเสื่อม อันตรายไหม ดูท่าทางจะไม่อันตรายหรอกนะถ้าหากมันเป็นแป๊บๆแล้วก็หายพักสายตามันก็จะหายโอ้นี่มันมาบอกว่าอันตรายบอกว่าผมพูดผิด <laughs> ถ้าหากแป๊บๆมันก็หายนะครับถ้าหากเลิกใช้สายตามันก็จะกลับมาดีขึ้นแต่ถ้าหากว่าเราใช้สายตาจากตามต่อไปอาการมันก็เป็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว มันจะดึงวุ้น ให้หลุดมาจากเรตินาหลุดจากจอประสาทตาแล้วทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็นอย่างถาวร เมื่อวานนี้ผมเจอคน วุ้นตาเสื่อมแล้วบอดไปข้างหนึ่งแล้ว ผมไม่คิดว่ามันเป็นไปได้ แต่มันเป็นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังทันที จริงๆมันเกิดขึ้นกับคนอายุเยอะ แต่ถามว่าปัจจุบันมันจะเกิดกับคนอายุเยอะไหม สังคมก้มหน้าเยอะแยะเลยนะครับมีมากมายเลยนะครับ นะถือเป็นอย่างนี้ เนี่ยคือภาวะ จอประสาทตาเสื่อมนะครับ นี่คือ ก็ โดยสรุปแล้วก็คือจะทำให้ จอประสาทตาเนี่ยฉีกออกจากวุ้นนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดสูญเสียการมองเห็นถาวร แก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องป้องกันไม่ให้เกิด โดยการลดวุ้นตรงนั้น อาการอีกอาการหนึ่งนะครับ จอประสาทตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อมก็เกิดขึ้นจากสารสีเหลือง มีสารสีเหลืองซึ่งประกอบด้วยไขมันกับโปรตีนมาเกาะอยู่ที่จอประสาทตาซึ่งอยู่ข้างหลังของตานะครับ ถ้ามันเกาะอยู่น้อยๆมันก็ไม่มีปัญหาเพราะตาของเรามีสองข้างเราจะไม่รู้ว่ามีอะไรมาเกาะ แต่ถ้าหากมันมีวงกว้างขึ้นถึงมีข้างเดียวเราก็รู้ว่ามันภาพมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ แล้วถ้ามีการรวมตัวกันมากมากขึ้นมากขึ้น จอประสาทตาเสื่อมก็มากขึ้นด้วยนะครับ มีสองประเภทนะเขาบอกชนิดที่เป็น จอประสาทตาเสื่อมแห้ง นะ ซึ่ง หลังจอประสาทตาเนี่ยไม่มีเลือดไหลออกนะครับไม่มีเลือดเข้าไป ตรงบริเวณนั้น ในชนิดเปียกก็คือมีเลือด อยู่หลังจอประสาทตาแล้วก็ไหลออกน้ำไหลออกของเหลวไหลออกเลือดไหลออก กรณีนี้ทำให้บอดเท่านั้น จอประสาทตาเสื่อมจะทำให้เห็นอย่างนี้ครับ เห็นหมาเป็นหมู หมาเนี่ยมองไม่เห็นนะฮะนั่นก็จะเห็นอย่างนี้ครับแล้วถ้ามันกว้างมากๆก็คือบอดเลยนะครับ มีใครเป็นอย่างนี้แล้ว ไม่มีนะไม่มีเพราะฉะนั้นต้องป้องกันนะครับป้องกัน วิธีการป้องกัน ในปัจจุบัน หนึ่งยิงเลเซอร์ ยิงเลเซอร์เพื่อไม่ให้เลือดเหล่านี้มันสามารถแตกออกได้พูดง่ายก็บล็อกเลือดนั่นแหละนะครับ แต่ยิงเลเซอร์เข้าไป จอประสาทตาเนี่ย มันสนุกไหม น่าตื่นเต้นดีเหรอ ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นจริงๆแต่ไม่อยากทำนะกลัวอีกวิธีการหนึ่งก็คือฉีดยาเข้าไป เป็น anti TNF เป็นลดการหลั่งสารเยอะเกินไปที่ทำให้เกิดการอักเสบ ฉีดเข้าไปตรงนั้น ฉีดเข้าไปเลยนะฮะเข็มหนึ่งเป็นแสน นะแล้วก็สามารถป้องกันได้แต่ฉีดเดือนละประมาณ2 ครั้งมั้งแล้วก็ฉีดทั้งปี ค่ารักษาเท่าไหร่ นะค่ารักษาเท่าไหร่ทีนี้มาดู นักวิจัยในอังกฤษแล้วก็ในอเมริกาก็พบว่า มีสารอยู่ตัวหนึ่งที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาแล้ว สามารถที่จะทำให้ระงับการหยุดการไหลออกของเลือดหลังจอประสาทตาเสื่อมได้ก็ป้องกันตาบอดได้ แต่เขาไม่จำเป็นต้องฉีดเข้าไปในตา เข้าไปในระบบทางเดินของเลือดได้ก็ป้องกันได้เพราะฉะนั้น ไม่ต้องฉีดอีกแล้วไม่ต้องเอาเข็มเจาะอีกแล้ว ฉีดเข้าเส้น เอา interleukin 18 ฉีดเข้าเส้น ตอนนี้ interleukin 18 เข็มหนึ่งประมาณ 3,000 เหรียญ นะฉีดเข้าเส้นแล้วก็ฉีด ปีนึงหลายรอบเป็น10 ครั้ง 3,000 เหรียญเท่าไหร่อ่ะแสน นะแสนครับ นี่คือวิธีการรักษานะครับ ซึ่งตรงเนี้ย จอประสาทตาเสื่อมเนี่ย มีประชากรทั่วโลกเป็นอาการนี้ 8% เยอะไหม ประชากรทั่วโลกกี่คนเนี่ย 7,000 กว่าล้านคน นะ 8% ก็คูณเอานะครับ ทีนี้ถ้าหากว่า เรามี interleukin 18 เราฉีดเข้าไปเส้นเลือดเราก็รักษาได้ เราต้องรอฉีดเข้าเส้นเลือดไหม อันนี้คือผมต้องบอกว่าข้อมูลที่ผมเจอเนี่ย ผมเจอตั้ง3 เดือนเศษที่แล้วนะ แล้วก็เก็บ เงียบแต่หลุดออกมาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยเพราะมันตื่นเต้นมากอะ ที่เราไม่เปิดเผยว่าจะทำยังไงกับไอ้ข้อมูลตรงนี้ จดสิทธิบัตรดีไหม ทำอะไรกับมันดีพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มันทำอย่างนี้ให้มันเปลี่ยนรูปแบบไปจะได้ขาย3 เท่า ไม่เอาทำยังไงก็ไม่ได้มันเก็บไม่ไหวอ่ะเพราะนั้นก็เปิดเผยเลยนะครับ ก็เลยบิมโอนะครับเอาตรงนี้ก่อน บิมโอของเราแคปซูลของเราเมื่อกี้นี้ วันที่15ลดสารเหล่านี้ได้ใช่ไหม นะเมื่อกี้เราบอกว่าอาร์ทินอลลดเท่าไหร่ไอ้นี่มันก็ลดเท่านั้นอ่ะมันจะลดเร็วกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้น สารที่ทำให้เกิดความเสื่อมเราลดมันลงมาได้เพราะนั้นอาการเหล่านี้ก็สามารถป้องกันและก็แก้ไขได้ 2-4 แคปซูลต่อวัน 4 แคปซูลถ้าใช้ 4 แคปซูล ก็รักษา 2 แคปซูลก็ป้องกัน แต่สำหรับคนที่รักษาด้วย 4 แคปซูลอย่าใช้นาน ถ้าใช้นานเกินกว่าอาทิตย์ขึ้นไปขอให้ใช้น้ำมังคุดร่วมด้วยทำไมเป็นอย่างนั้น เมื่อกี้ที่ฉีดด้วย TNF alpha ไอสารที่ฉีดเข้าไปเนี่ยนะมันแสดงผลดีมาก ไอฉีดตรงเนี้ยเขารักษาได้แม้กระทั่งข้อเข่าฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็ดูแลข้อเข่าได้ฉีดเข้าไปในตาก็ดูแลตาได้ เข็มหนึ่ง100,000 กว่าบาทนะครับแต่ คนที่ฉีดเนี่ยจะต้องมีความแน่ใจว่าไม่ติดเชื้อง่าย เพราะมันเป็นการลดสารที่ทำให้เกิดการต่อต้านสิ่งแปลกปลอมลงไปอย่างรวดเร็ว ฉีดเข้าไปปั๊บมันลดปวดเลย ถ้าหากไม่ตรวจดูให้แน่ใจ 30% ของที่ใช้ยาตัวนี้ที่เรียกว่า anti TNF เนี่ยเป็นจะเกิดโรค TB ของเราจะไม่มีโอกาส TB ไม่มีโอกาสเกิด TB นะเพราะในนั้นเรามีสารธรรมชาติแล้วก็ร่วมกันทำงานด้วยวิธีกลไกหลายร้อยแปดพันประการ แล้วในแคปซูลของเรายังมีสารที่ป้องกัน การติดเชื้อได้อย่างดีเยี่ยม ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอย่างเยี่ยมยอดคืออะไร GM1 อยู่ ผลข้างเคียง โอกาสเกิดยากมากอย่างไรก็ตาม หากมีการใช้ถึง4แคปซูลต่อวันแล้วก็ระยะเวลายาวนาน ผมก็อยากจะแนะนำว่าให้ใช้อะไรบางอย่างร่วมไปด้วยเพื่อจะไม่ให้มีโอกาสการติดเชื้อเลย นั่นก็คือใช้น้ำมังคุดบิม ซึ่งผมจะเรียกว่า APCO Essence จากนี้ไปวันที่ 14 เราเปิดแถลงข่าว เรื่องน้ำมังคุด จะเป็นการแถลงข่าวที่ค่อนข้างจะอึกทึก เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้คำว่าบิม จะใช้คำว่า APCO Essence แต่ในเชิงวิทยาศาสตร์ในการค้นคว้าวิทยาศาสตร์เราพูดได้ตลอดใช่ไม่ใช่พูดได้ตลอดเพราะเราไม่มีสินค้าชื่อ APCO Essence แต่เขาถามว่า APCO Essence คืออะไรคืออะไร ไปพูดกันเอง นะโอเคผมก็ทำหน้าที่ของผมในการประกาศให้คนเขารู้นะครับ โอเคเช่นเดียวกันในวันที่เราประกาศ นวัตกรรมนี้ เราก็ไม่จะไม่เรียกบิมโอนะ เราจะเรียก APCO Cap O กลับมาที่บิมโอตัวนี้นะครับ2แคปซูลป้องกันได้4แคปซูลรักษาและเวลาใช้4แคปซูลนานๆมากกว่า1อาทิตย์ขอให้ใช้น้ำมังคุดร่วมด้วย คณะนักวิจัยของเราพบว่า คนที่กิน APCO Essence 300 ml ต่อวัน 15 วัน มีสาร interleukin 18 เพิ่มขึ้น 50% ที่เราบอกว่าต้องฉีดเข้าไปในเส้นเลือดอะ เข็มละเท่าไหร่นะ ปีหนึ่งหลายเข็ม 10 เข็ม เท่าไหร่ 15 วัน บิมหยิบราคาเท่าไหร่ 15 วัน เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ นี่คือน้ำมังคุดของเรา ทบทวนอีกที ตัวที่มันลดลงไปหลังจาก 15 วัน ตึ๊บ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  5 ตัวนี้ นะ นี่คือ สารจากเม็ดเลือดขาวที่ทำให้เกิดความเสื่อมเท่านั้น นะ เมื่อเรา ลดมันลงมา เราก็แก้ไขความเสื่อมของตาได้ ใช่ไหมครับ ขณะเดียวกัน ปุ้มมันเพิ่มขึ้น ไอ้ตัวที่เราต้องการเพิ่ม มันไม่ลด มันเพิ่มดั่งใจ ตามคำสั่งเลย จริงๆไม่ใช่หรอก เราหาในอาร์ทินอก หาในกาซิเนีย หาในไดอะบินอก หาในได นอไรซิส มันไม่มีให้เห็น ตัวสุดท้ายน้ำมังคุด โอ้โห นอนไม่หลับ น้ำหนักลด พอเปิดปุ๊บ น้ำหนักขึ้นเลย <laughs> ครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นการเปิดเผย วิวัฒนาการซึ่งมีคุณค่า ผมอยากจะบอกว่ามหาศาลนะครับ เพราะนอกจาก interleukin 18 นี่แหละ มันยังจะเป็นเม็ดเลือดขาวที่กระตุ้นให้ มะเร็ง ดูแลได้ แล้วก็ยังทำให้ เกิดอาการ ป้องกันจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกได้ เมื่อตะกี้นี้ ผมไม่ได้อธิบายที่มาที่ไปของ interleukin 18 ในการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง มันเกิดอย่างนี้ครับ เกิดขึ้นจาก 5-fluorouracil ที่ผมพูดว่าเราเคยทำงานกับมันนะที่มาให้มารักษามะเร็งนี่นะครับ เราฉีดยา fluorouracil เป็นยาที่เขาใช้รักษาเป็น chemotherapy เนี่ยฮะ มาเป็นเวลาเกือบ 30 ปีแล้ว มันต้องได้ผลดีอ่ะ มันถึงใช้มาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ย่อมจะมีผลข้างเคียง บริษัทที่ผลิตยานี้คือบริษัท GlaxoSmithKline นะครับ เขาก็อยากจะรู้ว่ามันออกฤทธิ์ยังไง เขาก็เลยเอาเซรุ่มของผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการทำคีโมออกมาดู แล้วก็พบว่าในแต่ละคนมีสาร interleukin 18 มากกว่าปกติ ก็เลยทายว่าไอ้ interleukin 18 นี่แหละ ที่ถูกกระตุ้นให้สร้างขึ้นมาในกลุ่มผู้ป่วยที่ใช้ 5-fluorouracil แล้วจาก interleukin 18 นี่แหละ เป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายให้จัดการกับเซลล์มะเร็ง